หอมน่ากินครับ ข้าวแลงวันนี้มาเป๋นนั้นตำบ่าหนุนแตนนะวันนี้นะ
ปิดแล้วก็เอาเอี้ยม
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านมาทำเมนูพื้นบ้านนะครับ ตำบ่าหนุนก้นตั๋งครับวันนี้ ตอนนี้ยายอวนจะตำบ่าหนุนครับ ตำบ่าหนุนก้นตั๋ง ใส่พริกลงไปแล้ว
มีด
เครื่องปรุงนะครับ พริกก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง กะปินะครับ เดี๋ยวให้ยายอวนโขลกก่อนเนอะ อันนี้นะครับ
สูตรให้หน่อย
ขนุนหรือว่าบ่าหนุนนะครับ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเริ่มมาปอกเปลือกออก แล้วเอามาตำกับน้ำพริกนะครับ ตำขนุน ตำบ่าหนุนก้นตั๋งครับ ใส่มะเขือเทศ มะเขือส้มนะครับ ใส่ใบมะนาวนะครับ แคบหมูครับ หนังปอง เจียวหอมก่อนนะครับ
ไปกิ๋นข้าวเดี๋ยวก็กิ๋น
เอาละครับ เอาขนุน เอาบ่าหนุนที่เราตำไว้นะครับ ใส่ไว้เนอะ พริก มะเขือเทศ นี่ใบมะนาวแล้วนะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ ใส่นักลำนัก ตำมะนุนก้นตัง
มาค่อยแบนมา เยี่ยมเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สูตรจ๋าง ใส่พริกน้อย
แหม อ๋อ
ผมทำสองจานนะครับ เผ็ดกับบ่เผ็ดเนอะ คนเฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ เจียวหอมก่อนนะครับ มันเหลืองๆ ให้มันหอมก่อนนะ เผ็ดครับ สูตรเผ็ด เพิ่มพริกนี่ เอาละครับ คั่วนะครับ ตำแบบเปล่าๆ นะ ก็บ่ใส่จี๊นนะ เอาไปกับแคบหมู กับแคบหมูกับหนังปองนะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย หอมน่ากินครับ ข้าวแลงวันนี้ เว้นจี๊นนะครับ มาเปลี่ยนนั้นตำมะนุนแตนนะวันนี้นะ ลำก่อครับยายพร
ลำเจ้า
เนี่ยบ่ได้กินเตี้ย กินกับหยังน่ะ
ลำ ลำ กับข้าวกับหนังปองเด้อ
อ๋อ ข้าวแลงวันนี้เนาะ ตำมะนุนก้นตัง
ตำมะนุนก้นตัง ไอ้ตังมันได้เนอะ
ใครไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ เมนูบ้านๆ นะครับ ตำมะนุนหรือตำขนุนกับหนังปองนะครับ วันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ